ยกเว้นยูกิใช่ไหม
สุ่มตัวห้า
ใช่
จบแล้วเราแพ้ผมแพ้แล้ว
กูไม่เคยเล่นตัวเหี้ยนี่เล่นยังไงวะ
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยตัวเหี้ยนี่เล่นไงเนี่ย
ตัวมันทำอะไรได้วะ
สองสามสี่
เล่นไงเนี่ยตัวเนี้ย
ได้เลยในจานโดนกู
จัด
เล่นไงดีครับเนี่ย
แล้วกันจบไป
คุณบาสบอกผมที
เข้าเข้าไปลำอย่างที่มันลำเราพี่
โอ้โหพูดแบบไม่ง่ายเลย
คำถามคือกูจะเอาอะไรไปรอดไอ้เหี้ย
รอดดีจะรอดไม่รอดได้ไง
โอ้โหกูว่ากูได้โดนกระทืบว่ะ
ไม่รอดได้ไง
พี่ชายพี่ชายฝั่งนู้นนะสอนผมเล่นที
คุณได้ตัวอะไรวะ คุณได้ตัวอะไรวะ
โดยเสียเหรอหรือเลี้ยงดาวงำงำโดยเสีย
ไอ้ฝั่งกูไม่เล่นอย่างลำบากเลยสัตว์สองคน
กูเพิ่งรู้อะ
กูเพิ่งรู้แหละ
เหมือนกัน
ไม่ไปถึงตัวไหน
เกียวโล
กระเป๋าอย่างนี้
เกียวโล
เอาโลทำไม่ได้เอาตีปลาขวด
เอ่อคุณคุณนอนไลท์คุณต้องปาไอ้ W เอ้ย R R W คุณจะอันนี้ R ก่อนแล้ว W ลาก R W
อยู่ไหนวะหาไม่เจอ
ดับเบิลยู อาร์ ไม่ได้ครับ
W R ก็ได้
แต่มันจะไม่ติดไฟ ไม่ถ้า
กลับมาแล้วว่า
ถ้าคนที่คุณเผาอยู่มันติดไฟแล้วคุณเอามัน W ไปลาดสดๆอ่ะไฟก็ติด
อ่าได้มัน ถ้ากดถ้าคุณกด Q ใส่ศัตรูหรือศัตรูโดนขวดอ่ะมันจะมีวงวงไฟขึ้นรอบศัตรูคุณสามารถปาอันนี้อะไรวะ W ไปจุดไฟได้
Q พาสซีฟ
โอ้ย
คุณทำไมกีตาร์ผมมันไม่เกาค้างกับเขาบ้างวะ
ผมบอก
You are mine now.
やっべ
พี่ชายให้ผมได้เล่นเถอะตัวผมจะเล่นสู้ยังไง
กูตีสดกูตีสดกูตีสด
ไอ้แล้วแล้วคุณโซเขาได้ตัวที่เขากำลังฝึกได้แล้วไงคุณดูอ่ะ
นั่นแหละคำถาม
โอ้ยติด
สู้ยังไงพี่กระยก
นี่คุณเขามี เอ ดี อ่ะ
ตอนแรกผมจะหยิบมาแล้ว
เราก็มี เอ ดี เหมือนกันนะ
แต่เขามีไอดีเล่นเป็นน่ะ
เฮ้ยผมเอ้าเหี้ยโอ้โหพูดอย่างงี้น้อยใจเลยสัสบอกจริงว่าเราวะ
พวกน้องๆพวกน้องไม่ได้เองเพื่อไม่ได้พวกน้องสุดไม่ได้เอง
เดี๋ยวคิวไม่รีพี่วงหายไปไหน
จับพี่เลี้ยงไม่ได้
นี่เนี่ย
โอ้
เก็บเก็บ
โอ้โอ้
เฮ้ยพี่ชายอย่าเข้ามา
ตัวมันเล่นไม่ยากนี่หว่าไอ้เหี้ยคุณลิงแม่งบ่นอะไรวะ
เออคุณริวคุณริวเขาบอกว่า damage มันเบาไอ้ที่เบาควยแล้ววะแม่งแรง
เบาเบาจริงเล่นธรรมดาตัวเบาเบา
มันไม่เบานะคุณ มันคือตัวปั๊ม damage นะ
ใช่คุณริวบอกเบา
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มันจะต้องมีของ
นี่เนี่ย
มันมีของ
หาตัวที่เป็นหนึ่งหนึ่งได้ทุกตัว หาตัวที่เป็นหนึ่งหนึ่งได้ทุกตัว
ทำไมมันนั่งเล่นกีตาร์ปกติมันเล่นเป็นปกติแล้ววะ
แกไม่รอดแน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่ขนาดเล่นไม่เป็นนะเนี่ย
อันนี้แอปป่ะเนี่ย
ไม่เลยไม่เป็นจริง ตามเขามาคุณ
แต่คอมมูเมื่อกี้มันเหมือนมากเลยนะ
เออไม่เหี้ยใช่ไหม
อุ้ย
อ้าวเรียบร้อยเอคิว
เกมมาทำสิ่งนี้ยังไงล่ะ
ลุกเธอจ่อซะด้วย
ผมจำเขามาคุณ
W ไปแล้วอะ
เหมียว
ปาคิวไม่ใช่ปาคิวไป
เกือบตาย
โอ้ไม่ไหวแล้ว
รีบไปที่สามบาทเหรอ ยี่สิบเคของหัว
รวยสองดิจิตอล รถผม นี่แน่นี่แน่
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ไม่ไหวแล้ว โอ้ย
พิกโยก นี่
เออ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยสวยจัดยกสอง
นี่แน่
ได้จำ
เหมียว
ได้จำ
นี่แน่
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวฉันไม่ได้เป็น
สแปมสแปมสแปม
มือเลยงั้นนะเดี๋ยวคุณ
ตัวกดสแปมอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยคุณแม่งไปไม่ถึงไอ้เหี้ย
สแปมอย่างเดียว
มาสั้นมาสั้นเข้าใจผมก็เล่นมาผมก็เล่นผมก็รู้ มาสั้นมาสั้น
เอ้ยใครไปนู่นเลยนะ
อุ้ย อุ้ยเตะเข้า มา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 ติดมา
เฮ้ยสแต็กไม่มี
หมุนหมุนตัวอีกรอบ
เสีย
มีคนจะพุ่งมาหรือเปล่า
ช่วยยังไงคุณวัดผมช่วยไม่
เหมียว
มีคนจะพุ่งมาหรือเปล่า
ช่วยยังไงคุณวัดไม่ใช่เอาไปเปิดบ้านคนอื่นอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ
พยา
คุณจีเอ็ม
ผมสู้ยังไง
เฮ้ยคุณมาสู้ได้
เราไปก่อนนะคุณผมรอของคุณ เราไปก่อนนะคุณผมรอของ
เออ
โอ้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 
วิ่
เย้ลูก
อุ้ยรถปา
ยังจะโดนตีแบบขอบขอบ
แล้วตานี้เอามาโดดีต้องแบกแล้วเพราะ damage
จริงจริงจริง
คุณเป็น damage คนเดียวของทีมแล้วตอนเนี้ย
สามคนที่เหลือนี่คือทำอะไรไม่ได้เลย
เป็นเลยอ่ะ ไม่เคยเข้าใจ combo มันเลย
ปา skill หนึ่งให้โดนมันยังยากเลย
คุณคุณก็ไปโทษ hitbox อีก
เอ้ยไปตาย
แฟดไปเขาแฟดไปแล้ว
คืออย่างที่อย่างที่คุณมิลินบอก
มาไหนมานี่
เนจินแม่ง
เมจินตัวเมจินตัวมันอ่อนลงเพราะ hitbox แค่นั้นเลย
ที่โดนปา
คุณมิลิน
บ้าวิ่งมาบ้า
คุณมิลินเห็นเหมือนผมปะแม่งนั่งพักทำไมมันยืนวะ
อ๋อปกติ ไม่รู้หรอมันมันคือวิญญาณวิญญาณร้ายของออลูเมีย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
แบบพี่แจ๊คครับ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
แจ๊คมีผีซีในกีตาร์
ผีหลอกวิญญาณหลอนโอ้ย
มัน
โอ้ย
Oh no!
อุ้ยอุ้ยคุณโตหลุดตายเรียบร้อย
โอ้ย
หลุดมาหลุดโดนไป
นี่เนี่ย
นี่เลย
ไฟยา
เฮ้ยคุณยูกิโดนไม่กลาง
กูไม่โดน
เฮ้ยคุณจะเกี่ยวมาดิ
ตีจัดการ
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหี้ยเลย What the fuck
ตอนแรกมันก็ไม่มีนี่แหละเรียบร้อย
ไอ้กีตาร์แดงมันคืออะไรนะคุณ
คุณไปวอ
กีตาร์แดงไง
เฮ้ย
ช่วย
อุ้ยไม่โดน
ช่วยด้วยผมว่าช่วยด้วยช่วยช่วยช่วยด้วย
อุ้ยเต็มเลยอุ้ยเต็มเลย
เอาเตะไม่โดนเอาปัดไม่โดนเอาอุ้ยโดนตันสองหลุด
ไม่โดนฮาร์ด
อุ้ยคอโมเดี๋ยวโดนโดนลูกเปตองป้าไป
โดนปากโดนลูก
โอ้ย
อุ้ย
เอาลืมลืมลืมแบบไปมี
เอามีคนโยนเกม
ลืมลืมมีชุบ
เอ้า
มันออกมีชุบนี้เหรอ
ใช่คุณมีชุบแต่คุณไม่ใช้ชุบใช่
ยังก่อนผมยังไม่ตาย
อุ้ยคอโบสวยจัดเข้ามุม
เดี๋ยวผมหายใจ
โอ้ยโดนไหม
คุณโทรกลับมานี่
เอ้ย
กลับมานี่เอ้ยตายปะโดนเผาตายปะตายเอ้ยตายอยู่
โอ้ยโดนเย่ตายไปเลย
โดนเผาโดนเผา
โดนเฮกเผา
ผมมีสองเผาเลย
ดับเบิลเผา
เอาแล้วแต้มแต้มแต้ม
มีคนแบกมีคนแบกสองคน
กูด้วยขนาด
กูด้วยเฮ้ยทำไมสองคนนี้ออกกำลังกายวะ
คุณบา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 นอนไหมนอนไหม
มึงทำเชี่ยอะไรเนี่ยทำเชี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ยติดเลดติดเลดแบก
ดีแล้วคุณเฮ้ยลืมแปลห้ามคำหยาบดีด้วยมา
โอ้โห
มาสวยสวยมาก
เจ็บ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 
มาสวยมากสวยมาก
ไอ้คุณถ้าถ้าพูดอะมันรู้กันแค่นี้เว้ยแต่ถ้าพิมพ์มันรู้กันสองร้อยคนไง
นี่ผมลืมเช็คเลยใครมีอะไร
เฮ้ยคุณยี่คุณไปวอลจะซับครบปี
อุ้ย
ไม่เป็นไรให้นะ
สวย
กูก็ไม่ได้ตังค์เหมือนกัน
โอ้
ทำไมมันดูมันฟังดูแสดๆไว้เหี้ย
เจ็บ
พี่เต้ย
ยิงยิงโอ้ยไฟเผาไฟเผาตีลง
ไม่โดนโอ้ไฟโอ้
โอ้ยนักปัก
นอกจากคุณไปวอลจะไม่ได้อะไรแล้วกูก็ไม่ได้ตังค์
มีคนหิวไม่คน
ไปต้องตีตีตี
กูบัสกูบัสต่อยเตะโอ้
ไม่ตายโอ้ยเอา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  ไอ้เหี้ยคุณของของเรา
ว้าว
ทำอะไร
เฉยเลย
ไอ้ผมนึกว่าของคุณบ้าผมเลยจะเข้าไปอีก
คุณว่าอะไรวะคุณคุณดูดีๆผมมีแต่ไอ้เนี่ยอะไรวะไอ้ใบกับอะไร
อ๋อ
ผมมีใบกับทูดาเมจอะแต่กูก็มีตีไวด้วยไอ้เหี้ยผมมีใบกับทูดาเมจ
ดิจิตอลลูกเปตองเปตองลูกเปตอง
เอามันตีมันตีมันเอออุ้ย
เอาเตะไม่โดน
ลูกคมลูกคมโอ้ยเอ้ย
อย่า
อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
โอ้ยโหแล้วจะเดินออกทำไมวะ
คุณเหลือสามแต้มแล้วคุณตัวแล้วเหลือสามตัวแล้ว
ผมกลัวผม
ไม่ไหวแล้วอุ้ย
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
คุณอะไร
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่
เราได้ assassin ใหม่อะดูกูเล่นเป็นทั้งหมดเลย assassin เราได้ assassin ใหม่
นี่โอ้ยอัพโดนเผา
โดนเฮกเขา
โดนทั้งเฮกทั้งเผาผู้ชายเนี่ยจริงเข้ามา
เจอทั้งเฮกเจอ
ผมล้อเล่นหัวล้อเล่นหัวล้อเล่น
เลชั่น
หัวล้อเล่น
เฮ้ยเฮ้ยคนเล่นไม่เป็นคนเล่นไม่เป็น
เฮ้ยผมมาแล้ว
ยก
นี่นะ
สุดยอดเลยคุณบาสเล่นไม่เป็นแต่สุดยอดเลย
เจมส์ครับผมเจมส์ผมโดน
นี่ก่อนก่อนก่อนแพ้ก่อนแพ้ก่อนชนะคุณมาคุณเป้าเอ้ยพี่คุณเป้า
ดูเหี้ยอะไรอยู่
นี่
เฮ้ยใครจะตี
เฮ้ยเฮ้ย
ไปช่วยไปช่วยกันกัน
เฮ้ยตาย
เฮ้ยเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งแต้ม
แต้มหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มป้องกันทุกคนป้อง
นี่นี่นี่ก่อนก่อนนี่คุณคุณเตาลีมา
ไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว
สาม
อุ้ย
เอาวะ
หนึ่ง
อุ้ยอุ้ยเอ้ย
เดี๋ยวผมสุ่มรอเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เชื่อชนะได้ไงวะ
สิบสิบรอบไหมรอบนี้สุ่มสิบรอบ
สิบเลยเหรออ่ะสิบ
ทำไม
เออสิบเลย
ถ้าสุ่มตัวเดิมสุ่มสุ่มใหม่นะ
แปดเก้า
สุ่มเดิมตามตามเมื่อกี้
เฮ้ยผมได้ตัวเล่นเป็น
อุ้ย
เออเก้า
ตัวที่สิบ
ได้เลย
ช่วยด้วยคุณยูกิได้เทเลย
How how to how to play this shit character
จะเล่นยัง
คุณวานคุณต้องสอนคุณวาน
คุณบาสคุณบาสกดไลค์หรือไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้เลสไป
นะ
เออคุณยูกิไม่ต้องสุ่มเออ
เออเลือกเลยคุณเลือกเลย
ไม่ทันแล้วนี่
วิโรจน์จัง
เฮ้ย
ไอ้ทวน
ฉันจะเล่นตัวอะไรฉันจะเล่นยังไงเดี๋ยวตัวเนี้ยบอกฉันที
เล่นดาบอะไรวะน่ะ
นี่เจอดาบเอมเมอรัลผม
ไม่ต้องห่วงน้องน้อง
ดาบเนเธอร์ไลท์
พี่ไหว
ไม่คุณมันไม่เอาสตอมอ่ะเหรอคุณ เราจะได้เป็นลุ้นม่วงทั้งปีเลย
จัดให้
ก็ก็เอาไปเอามาไล่ไงคุณอ่ะ
คุณไม่ได้เล่นสอนผมทีตัวเนี้ย
เฮ้ย
คุณไม่ได้เล่นสอนผมทีตัว
เอ้ยเมื่อกี้ถ้าถ้าถ้าคุณ
ใช่แล้วก็ระหว่างที่สไลด์มันกด Q ได้
กดกดคิวได้ก็เฮียกดคิวไม่ได้
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ยาสูบเหรอ
คิว อี ไง คิว อี คิว อาร์ เอ๊ะ
ดาบอะไร
หรือพุ่งพุ่งตามคลื่นตัวเองไป
เดบีมันใช้ดาบอะไรก็ได้เว้ยถ้าขอแค่ไม่ใช่ดาบเวทเดบีมันใช้ดาบ
ไม่เล่นดาบเวทหรอคอนเทนต์
ไม่ใช่ดาบเวท
ดาบคลี
ดาบคีมันยังใช้ได้เลยคุณ
ไม่ได้ผมลองแล้วที่ไม่ขึ้นมา
ไม่ลอง
คุณมันเอาคีไปเปลี่ยนเป็น damage
ไม่ลองเล่นคอนเทนต์ของคุณแบบชินเฉาเล่นเวทเงี้ย
เฮ้ยมาดิ
อ่าปลายโดนอ่ะคุณ
เฮ้ยผมดึงอะไร
ตีก็ได้นะตีก็เพิ่มเกียร์
กดโล
อาเกียร์แดงก็ยัดเลย
เอ้ยคุณยูกิคิดดีแล้วออกตัวนั้นอ่ะ
โอ้
เฮ้ยพี่ชายชายแค้นอะไรกูไม่ได้
อ๋อไอ้สไลด์ไม่มี
โอ้ยมีปัด
สไลด์โดนไม่ต้องสไลด์โดน
ไม่มีคุณดาวอยู่
พี่ชายโอ้พี่ชาย
สไลด์เป็นโดน
บอกแบบว่า
เออสวย
จริงๆตอนที่ดาบมันโอเวอร์
อีกทีมไม่รอดอะไรไอ้เหี้ยอีกทีมคุณชี้ไว้ได้ตัวเล่นเมนไอ้เหี้ย
ไอ้ดาบตอนนี้ดาบมันมัน overclock อยู่กดดาบได้
อย่าลอง
อ๋อกด skill นี้ได้ใช่ไหม
อืมมันจะเพิ่ม
อ๋อคุณไอ้เหี้ยคุณดาบคุณสิบห้า
มันเพิ่มเวลาได้อีกรอบเฮ้ยคุณดูกิคุณดูกิไปเรียนมาจาก
ล้ำล้ำล้ำ
คุณดูกิ
อย่าบอกนะว่าเรียนจากคุณนัดมา
เนี่ยมันจะคุณนัดมาแน่เลยคุณดูกิ
เอ้ยผิดทางนี่เนี่ยฮัลโหลสะบัดไม่โดน
เอาละ
ผมปัดเดบิไม่ขึ้นอ่ะเดบิตัวอ้วน
ไอ้เชี่ยมันข้าง
ไล่กูไม่ตายก็ไล่เลย
เบียดเบียดบีบีเบียดบีทีม
ปลาแล้วกูกดเมื่อยแล้วดิติดปิงเลยสัตว์ปลาไม่โดน
ตาเขาโอ้โห
ว่าเด็กตายที่ออนแม่งเล่นดาบฟ้าปาดตายได้เลยสัตว์ทรงเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ร้านก็เป็นคนเดียว
ผมส้มตาคนนั้นแล้วดิ
คุณยูกิเขาประจำกับคุณน้าปะเนี่ย
เฮ้ยผมว่าใช่ผมว่าใช่ผมว่าใช่
เขาประจำกับคุณนัทแน่เลย
เฮ้ยใครอัดออกวะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
เอาเมื่อกี้คุณไปกด W เฉยเลยคุณตัน
กด skill เมื่อกี้กด skill ไอ้นี่อ่ะ
แม่ถ้ากด W มันจะเอาเกมมาเป็นโล่ไง
คุณยุกิสู้เลย
ที่ไม่แก้ที่ไม่แก้คือปล่อยไอ้เกมมันไหลไปเลยแล้วก็ไล่แทงพวกเขาเรื่อย
ไม่นะ
ๆเฮ้ยคุณยูกิ
คุณยุกิสู้
คุณยูกิ
คุณยุกิต้องถามคุณจะหนี
แม่งกองเชียร์โคตรเยอะเลย
เออ
อย่าทำพี่ชายอย่าทำพี่ชายอย่าทำพี่ชายนี่เนี่ย
คุณก็ยืนนานเกินอ่ะ
นี่เนี่ยอย่าทำพี่ชายเอ้ยปล่อยถอยออกมา
เนี่ยคุณเชียวไม่ลองเล่นไม่ลองเล่นเลออนสายเวทหรอคุณ
ว้า
ไม่ลองเล่นเลออนสายเวท
มาแล้ว
คุณนัดมาวะ
คุณนัดมา
ยังเล่นเดบีได้อยู่เว้ย
นี่ไงคุณนัทคุณสิทธิ์มา
เขากันได้คนเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยจะตายอยู่แล้ว
กดอะไรได้กดกดไปก่อน ทำมาบอก
เฮ้ยห้ามอันนี้ห้ามห้ามกด
อีคิวมันกดพร้อมกันได้
โอ้ยโดนเตะ
ตอนนี้คือแบบผมเอาตัวถูแล้วอ่ะ กูกด skill ไม่โดน
ผมก็พยายามมาถูถู นี่เนี่ย
ไม่เป็นไรไอเชียนทำหน้าที่ดีละ
กระต่าย กระต่ายอรชัยโอ้ยยา
คุณยูกิคุณยูกินิดเดียว นิดเดียวไอ้พวกปิดตัวเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดนโดนโดนมีคนโดนไอ้มีคนโดน โดนโดนโดนมีคนโดนไอ้มีคนโดน
โอ้ยไปตาย
ไม่ตาย ไม่ให้แตก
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 คุณบาลักคอเฉย
ดูเอ็นดิ
เหี้ยกูเหนื่อยวะพี่
คุณยูกิโคตรโหด ไอ้ผมคุณยูกิเจอเมนแล้ว
เนี่ยตัวนี้เหรอตัวแต่แรง ตัวแต่แรง
จริงอ่ะคุณคุณยูกิเคยเล่นนะประเด็นอ่ะ
เคยเล่นตอนซี ไอตอนที่เขามาแรกๆ
ทำไมกูเบาอย่างวะ
โคตรเดือดตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ยสเปซเอเชียนสเปซอยู่ตอนนี้ ดาบแบตหมด
หมดแล้ว
ดาบแบตหมด
แบตหมดแล้ว
ดีคุณดีดี ดี
นี่เนี่ย
คุณดีเอาดาบขึ้นมา
ไอ้ผมดึงเจเลียนไม่ถึง
ไอ้โดนกระชากคอ
คุณยูกิ
ชาย ไปด้วย
คุณยูกิใจเย็นคุณยูกิใจเย็น
คุณยูกิตายไม่หยุดเลยเนี่ย
ผมโดนกระชากคอ
ปิงห้าร้อยครับพี่ปิง
ห้าร้อย
เนี่ยคุณปิงปิงญี่ปุ่นห้าร้อย
เรียกขึ้นจังหวัดไหนวะ นี่จังหวัดไหนวะ
ที่คุณ
พันหนึ่งแล้ว
โอ้ยพี่ชายฉันปิงขึ้น
คุณคุณขี่เรือเหรอ ไอ้คุณคุณไปหวาดแผลเหรอวะ
เจอกันอยู่มันเจอกันดูรูจอเลย
เนี่ยคุณดูเปิดร้านอาหารอยู่ในเรือสำราญเลย
โอ้ยมาเลยสัตว์สามสิบเยี่ยมโดนกู โอ้ยโดนละ
เฮ้ยเฮ้ยคุณกี่หลังคุณกี่หลัง ไป
คุณยูกิไม่แบบ
ความหมายชัดเจนแล้วเราอ่ะ
คุณยูกิคือแบบเล่นเหมือนคุณนัทเลยแบบพุ่งเข้าไปข้างหลังอะ
นี่ผมว่าใช่แล้วป่ะคนพบตัวตน
ได้ไม่หยุดเลยคุณดูดิ เฮ้ยไอเชี่ยวทำหน้าที่
โดนกูเว้ย
แต่มันเหลือสองแท่งอ่ะ
กูได้ของดี
เฮ้ย เฮ้ย ดาบจะหมด ดาบแบตจะหมด
แบตจะหมดแล้วเชี่ยอย่าอย่าพุ่งอย่าพุ่ง
เด้งดาบเด้งดาบมา
ทำอะไรไม่ได้เลย
ไอ้จิ้มจิ้ม
ที่เราแพ้เราไม่ได้อะไรที่แต้มไหล ที่เราแพ้เราไม่ได้อะไร
ไม่ไหวแล้ว
คุณนัทแล้วไม่เล่นสาย damage ไอ้
แต่เราปล่อยแป๊บนึง เราที่เขา เล่น
ไม่ไม่ตาย
ใครโดนอะไรวะ
โดนคอมโบบอกพิษผมเว้ย
โอ้ยตัวนี้ด้วย
อะไรอะไร
มีคนโดนกับดัก
จะสบอาพี่คิดดีๆเนาะ
มีคนโดนอุปกรณ์ดีตัวคุณ
แบตหมดแบตหมด
โอ้ยยืนกันตรงยืนคุณเซรีระเบิดมันเลย อ้าว
เอาเฮ้ยไอชิชิบหาย
เอาแล้ว
ยาเบะ
เอ็มจีพิกหรือเปล่า
การะยาผิด เฮ้ยคุณนอนคุณนอน คุณนอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณนอน
คุณดูกีคุณดูกีไปแล้วคุณดูกีบอกฟาดอย่างเดียว
พร้อมหาแล้วชัดเจน
โอ้เฮ้ย รอโดนหยิบมา
เฮียบอกพี่ไข่บ้างวะดิ
หมอพี่ที่สองคน
โคตรเหี้ยเลย
อ๋อโดนเผา
คุณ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 
โอ้ย
เหี้ยลง
เลยกาได้
โอ้โห
มีลิงแกมมาด้วย
โอ้ย
เหมียว
มาดูแล
กูต้องติดด้วยไอ้อะไรหัว
เฮ้ยคุณดูกีคุณดูกี เรียบร้อย
โอ้สโลสโล
คุณยูกิคุณอยู่ใกล้เองนะ
อย่ามึงเออ
เรียบร้อยโดน โดนสมอลเดอร์เผา โอ้ไฟเผาไฟเผาแล้วมีแกมมาลงหัว
ให้
คนดี
กูที่เอลโดเนี่ยแต่
เฮ้ยคุณยุมคุณยุมโดนคุณยุมโดน
เชี่ยผมรู้แล้วว่าว่าปกคลิปเอาอะไร
ผมคนขี่เขาพบตัวตน
ปกคลิปเอาไปในนี่เลย
ไอ้เหี้ย
อุปกรณ์ดีดตัว
คอมโบระเบิดแม่งเป็นอะไรที่สนุกสุดแล้วไอ้เหี้ยโคบอล
อ้าวมีคนหลุดครับเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยอย่าอย่า
โดนแบ็คโฮดู โดนแบ็คโฮดู โอ้เฮ้ยดูเนี่ยล้ำไม่หยุดล้ำไม่หยุดเลย โอ้ยโดนดันกลับมา เอาแล้ว
ครับดิ
เอาแล้ว เอาแล้ว
เกมพลิก
จะพลิกหรือเปล่า
โดนใบโดนโดน
เอาแล้ว
เหี้ยบอก
บอกพลิก
จะทำไงให้มันเข้าเอาไปเลยไอ้เหี้ย ปลาอะไรไม่เข้าเลยคุณ
ไอ้เหี้ยคุณโหมดนี้มันโหมดนี้มันเน้นปวดอ่ะมันมันไม่แรงอ่ะตัวซิริมันเบิร์ดใครไม่ตายไอ้เหี้ย
พยายามเบิร์ดอยู่คุณ
โคบอล
เบิร์ด
โอ้ยผมนั่งเก้าอี้ เท่อย่างไรสกิน ไอ้ผมมีของดีจากเกาหลี เอ้ยยาคุณว่าจะทำอย่างนั้น
เรียบร้อยคนลำไปแล้วหนึ่ง
อย่าอย่าทำคุณดูด้วย
ว่ามันเสก
เอ้ย
อุ้ยโดนแบ็คโฮดูดไปเขา
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วโอ้ย
กูเนี่ยแหละไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยตีไม่เข้าเลย
อุ้ย
คุณเล่นอะไรกัน
โอ้
โอ้
ไม่ไหวแล้วโอ้ไม่ไหวแล้ว
ผมบอกในนั้นนะ
เอ้เขาบอก
คุณว่าคุณว่าคุณยูกิโคตรโหด
แอบคุณต้องเห็นคุณยูกิเล่นคาเมโอคุณ ดูเดือดจัด
ตีทุกคนโอ้โหโคตรโหดลำอย่างสวย
เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ย
คิวท้ายคิวท้าย
มาดิเฮ้ยเอามาดิเฮ้ย
โอ้ช่วยแล้วทีมงานกำลังวิ่งไปรับ ทีมงานกำลังวิ่งมารับแล้ว ใจเย็น
คนนั้นอะเอาคนนั้นแทนอะ
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย อย่าเกอย่าเพิ่งตาย
โอ้ย คุณยูกิโดนระเบิด ไม่
อะไรขึ้นวะ
กูกับรักไอ้ที่
คุณบูบี้กันปะเนี่ย
กิวสองนะมึงเนี่ยโดนกับไอ้อะไร
ไม่ได้บูบี้แต่เป้าหมายเหมือนกันแค่แม่ผมเขาวิโร
ใจร้ายว่ะคุณ
เอาตัวที่ damage แรงที่สุดเอากัน
ผมว่าคุณยูกิเจอตัว main
คุณยูกิไม่ไหวแล้ว
คือ
ไม่ให้
เคยเล่
เลิกทีนอ่ะช่วงแรกก็ยังก็ยังเข้าอยู่ได้แค่หลังๆกูตีไม่เข้าเลยสัส
พี่ damage ผมห้าหมื่นห้า
โอ้ก็คุณตีเข้าอ่ะกูอะไรไปตีเข้า
ไม่คุณ
เข้าเลย
อ๋อเออวะเฮีย
ผมโดน damage มาสี่หมื่นหนึ่ง
อ๋อเออวะ
คุณตันเดย์โดนไปสี่หมื่นห้า
สงสารกูเลยดิกูซีรีส์นะเฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่